ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะกลับบ้านเกิดของเรานะคะ ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้กลับมาเป็นปีเลยเพราะว่าโควิดเนาะวันนี้ก็มาขึ้นเครื่องที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะฝนตกหนักมากเพราะว่าพายุเข้า และนี่ก็คือบริเวณบนเครื่องนะคะ คือต่างจากข้างล่างมากๆนะคะ แล้วเราก็มาถึงที่สนามบินดอนเมืองแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะเป็นการกลับบ้านที่ไม่เหมือนกับทุกครั้งนะคะ ด้วยการมาสร้างหนี้สักล้านสองนะคะ โดยการออกรถ mazda สามนะคะ ให้แม่ภูมิใจเนาะคันนี้ป้ายแดงสวยมากๆเลยค่ะ ชื่อว่าพี่สมาร์ทนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเรากลับบ้านนะคะ แม่หรือพ่อก็จะมารับที่สนามบิน หรือว่าเราจะนั่งรถตู้นั่งรถแท็กซี่กลับเองนะคะ แต่ครั้งนี้ขอนั่งรถป้ายแดงขับกลับไปหาแม่นะคะ ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเลย และนี่ก็จะเป็นสองฝั่งทางของทางเข้าบ้านเรานะคะ ก็จะเต็มไปด้วยธรรมชาติสีเขียวแบบรายล้อมเลยค่ะ ธรรมชาติอากาศดีมากๆ คือบ้านเราก็ค่อนข้างจะชนบทนิดนึงนะคะ จะอยู่กับต้นไม้ต้นไร่นะคะ นี่เลยบ้านเราเองค่ะทุกคน เลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ จะเจอพระภูมิสีเขียวนะคะ นี่เลยรถเยอะเลยเต็มเลย แต่ว่าไม่มีรถแม่ค่ะ เพราะแม่ยังทำงานไม่กลับ กลับจะมาเซอร์ไพรส์แม่เซอร์ไพรส์กลับซะงั้น และนี่ก็คือแม่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะ ทุกคนแม่งงว่ารถใครเอ่ย รถหนูเองค่ะแม่ดีใจไหมเซอร์ไพรส์สุดๆเลย รักแม่นะ